สวัสดีครับ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องงานประกวดพระเครื่องนะครับ ว่ามีวิธีการประกวดพระเครื่องยังไงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการส่งพระเครื่องประกวดเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมีของรางวัลนะครับมาให้จับกันนะครับ ก็คือเป็นพระปิดตานะครับกนกข้างจัมโบ้ครับปลดหนี้เศรษฐีเจ้าคุณพัฒนะครับหนึ่งร้อยปีนะครับ แล้วก็เป็นพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้สองนะครับไตรมาสนะครับ ก็เดี๋ยวกติกายังไงก็มีให้ฟังในช่วงท้ายคลิปนะครับ ในการร่วมสนุกกันนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็งานประกวดพระเครื่องเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องเข้าไปดูรายการพระประกวดก่อนนะครับงานประกวดพระเครื่องนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะมีวันไหนนะครับ เราก็เข้ามาตรวจสอบที่เว็บสมาคมพระ ดอท คอม นะครับ ก็เป็นเว็บของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ พอเราเข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับ เราก็ไปที่เมนูนะครับ กดปฏิทินงานประกวดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดงานประกวดมานะครับ อย่างอันนี้มีถึงเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยถ้าเราจะดูรายการที่มีการประกวดเราเราก็กดเข้าไปดูนะครับ อย่างอันนี้นะครับเป็นรายการวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ก็รอรายการพระอยู่นะครับ คือยังไม่มีรายละเอียดนะครับ คราวนี้ก็ลองมาดูอ่าอย่างของเดือนสิงหาคมนะครับ อันไหนเป็นงานประกวดเล็กก็จะมีวงเล็บนะครับอ่าอย่างนี้ลองดูวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับอ่าพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีรายละเอียดนะครับ ว่าเป็นงานวันที่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มีรางวัลในการประกวดนะครับ รายละเอียด คราวนี้เราจะดูว่ามีรายการอะไรที่ประกวดบ้าง เราก็กดเข้าไปที่รายการพระประกวดนะครับ ก็จะมีรายการพระประกวดมานะครับ อย่างอันนี้เป็นงานที่เชียงใหม่นะครับงานที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะมีรายละเอียดการประกวดพระเครื่องนะครับ รายการนั้นลองเลื่อนดูนะครับ อย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นประเภทโต๊ะก่อนนะครับ โต๊ะที่หนึ่งก็จะมีพระบูชายอดนิยมเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ กี่รายการนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับ อย่างรายการนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบสอง โต๊ะนะครับสี่สิบสอง โต๊ะ มี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง รายการนะครับ ตัวอย่างเราก็มาดูโต๊ะที่หนึ่งเนี่ยครับ โต๊ะที่หนึ่ง พระบูชายอดนิยมเนี่ยเขาก็จะมีรายการบอกว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง คราวนี้ผมจะพาไปดูงานที่ผมไป ส่งพระเครื่องประกวดมาก็ที่ เป็นงานเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นงานที่จัดที่อาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับ อาคาร บี นะครับ ก็รายการนี้ก็เป็นรายการที่ค่อนข้าง ใหญ่เลยนะครับ รางวัลนะครับในการประกวดก็จะมีรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่นะครับ รายการนี้มีสี่รางวัลนะครับ แล้วก็ มีการ รายละเอียด ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะรายมีรายละเอียดมาให้ดูนะครับ คราวนี้มาดูรายการพระเครื่องที่ประกวดกันนะครับ นี่นะครับ โต๊ะบูชาที่มีการรับพระเครื่องเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกโต๊ะตัดสินนะครับ รายการพระก็คือ สามพันเจ็ดร้อย แปดสิบเจ็ด รายการเลยนะครับ ก็ถือ ถือว่าใหญ่มากนะครับ อันนี้ไปรอพระก็คือกว่าจะได้พระบางรายการนี้ก็ ถึงเย็นเลยนะครับ ห้าโมงเย็น สี่โมงเย็นนี่นะครับ แต่ละโต๊ะก็จะมีรายการประกวด อันนี้เราก็ดูนะครับ ดูไปเป็น รายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเรามีพระอะไรจะไปกวด ที่จะไปส่งประกวดนะครับ แล้วก็ พระที่ส่งประกวดเนี่ยมีรายการอะไรบ้าง เราก็มาเช็คจากอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในงานนะครับ ก็จะมีการจัด เป็นแผงพระนะครับ ก่อนงานประกวดหนึ่งวันนะครับ แล้วในวันงานประกวดก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็ใครอยากไปเดินดูเป็นแบบสนามพระอย่างนี้ก็ไปเดินดูได้นะครับ ในวันประกวดพระนะครับ ในวันที่ งานประกวดนะครับ เราก็สามารถไป ขอเป็นหนังสือนะครับ เป็นคู่มือ ในการประกวดพระนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดในการประกวดก็จะมีมาให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้นะครับ เราก็ดูนะครับรายการโต๊ะที่ เท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะเลือกรายการพระอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็จะ เปิดดูแล้วก็เขียนลงไปในใบ สำหรับงาน ในการยื่นพระประกวดนะครับ พอเราไป ซื้อนะครับ ในใบประกวดนะครับ เราก็จะมีใบมาให้นะครับ ใบก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เจ้าหน้าที่เก็บไว้นะครับ กับตลับพระนะครับ ตลับพระนี้ก็จะมีหลายขนาดให้เลือกนะครับ ในการที่จะไปแจ้งเขานะครับ ว่าจะเอาขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับสำหรับพระนะครับ ส่วนที่สองก็คือคืนเจ้าของพระอันนี้ก็คือเอาไว้มารับพระคืนนะครับ ตอนที่ประกวดเสร็จ แล้วก็ส่วนที่สามอันนี้ก็เอาไว้ไปส่ง ชิงโชคนะครับ เป็นการจับรางวัลนะครับ ในใบประกวดพระนี่เราก็ต้องเขียนโต๊ะ โต๊ะที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็รายการ ที่เท่าไหร่นะครับ ในการประกวดก็ดูจากคู่มือนะครับ แล้วก็ชื่อเจ้าของพระนะครับ ในใบที่เจ้าหน้าที่เก็บไว้ก็จะต้องมีเขียนที่อยู่ด้วยนะครับ เพื่อ ที่เอาไว้สำหรับติดต่อนะครับ แล้วก็ชื่อเจ้าของพระเนี่ยก็จะเขียนลงไป ในใบ รับรองนะครับ ถ้าเกิดพระเราได้ ได้ได้รางวัลนะครับ ก็จะมีชื่อเจ้าของพระในใบรายการด้วยนะครับ จากนั้นพอเราเขียนใบสำหรับประกวดพระเสร็จนะครับ เราก็นำใบเนี่ยครับ พร้อมตลับพระนะครับ ใส่พระ แล้วก็ไปส่ง ประจำโต๊ะนะครับ ก็นี่ก็จะมีเขียนนะครับว่าโต๊ะที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีกรรมการนะครับในการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่า พระเรานี่สามารถส่งเข้าประกวดได้หรือเปล่า ถูกหรือเปล่าที่เราเขียนในใบรายการนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นพระที่ไม่แท้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตรวจพระเริ่มแรกเขาก็จะไม่ได้รับพระไว้นะครับ สำหรับพระที่แท้เขาก็จะรับไว้สำหรับให้คณะกรรมการเป็นคนพิจารณานะครับว่า จะเป็นพระที่สวยงามนะครับ ติดอันดับไหมนะครับ ในการประกวดพระนะครับ สำหรับงานประกวดพระนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ที่อาคารรัฐประศาสนภักดีอาคาร บี ศูนย์ราชการนะครับ ก็ ในการสมัครนะครับ ก็จะได้รับพระ องค์นี้มานะครับ เป็น พระ นี่นะครับ ก็ เป็นพระของไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นณมหาเศรษฐีนะครับ ก็ปลุกเสกสามวาระนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ ในการ สมัครประกวดพระหนึ่งองค์นะครับ ก็จะได้รับพระชุดนี้มานะครับ แล้วก็สำหรับงานประกวดพระที่ผมส่งไปครั้งนี้นะครับ ก็ ส่งไปสี่องค์นะครับ ก็ได้ติดอันดับมาสององค์นะครับ ก็เป็น พระหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นช้างคู่นะครับ นะองค์นี้นะครับ ก็ติดอันดับสองมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อันนี้นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ นี่ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ก็ได้อันดับสามมานะครับ ส่วนของรางวัลในการประกวดพระที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นนี่ เป็นไอ้ไข่องค์เล็กนะครับ หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีลูกอมนะครับ ลูกอมของผงพายกุมารนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อทวดปลุกเสกสามวาระนะครับ แล้วก็ได้ไอ้ไข่มาอีกหนึ่งองค์นะครับ สำหรับรางวัลที่สองนะครับ ก็จะเป็นองค์นี้นะครับ ก็ของรางวัลในการประกวดพระนะครับ ส่วนรายการที่ผมจะนำมาให้จับฉลากแล้วก็แจกเป็นของรางวัลสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ จัมโบ้นะครับ กนกข้างนะครับ กับปลดหนี้สองนะครับ อันนี้จัมโบ้กนกข้างนะครับ แล้วก็จัมโบ้ปลดหนี้นะครับ ก็เงื่อนไขนะครับ ก็คือจะให้กดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะให้ส่งทางเพจ Facebook นะครับ เพราะว่าทางเฟซ Facebook นี่สามารถส่ง Inbox ได้นะครับ แต่ใน YouTube เนี่ยไม่สามารถมี Inbox นะครับ การลงชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนี่ก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ก็เดี๋ยวอาจจะมีมิจฉาชีพนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็เลยอยากจะให้ส่งข้อมูลในเพจ Facebook นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น คิว อาร์ Code ของเพจ Facebook นะครับ Facebook Kuu Mong นะครับ ก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะโพสต์เข้าไปในเพจ Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่ใน Inbox ของเพจ Facebook นะครับ อย่าส่งในหน้า YouTube นะครับ หน้าคอมเมนต์ YouTube นี่ไม่ให้ส่งในหน้าคอมเมนต์ YouTube นะครับ ไปส่งในใน Inbox นะครับ ในเพจ Facebook เท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมรายชื่อนะครับ แล้วก็จับฉลากนะครับ ในวันที่ สิบหก นะครับ กันยายนนะครับ แล้วก็พอจับแล้วก็จะเอามาลงในประกาศนะครับ ในเพจ Facebook แล้วก็หน้าเพจของ YouTube นะครับ ว่าใครได้ รางวัลนะครับ แล้วผมก็จะจัดส่งนะครับ ตามที่อยู่ที่ที่คอมเมนต์มาใน inbox นะครับ ของเพจ Facebook นะครับ อ่าครับ นี้ให้ดูนะครับของรางวัลนะครับ เป็นปิดตา กนกข้างจัมโบ้นะครับ รุ่นปลดหนี้เศรษฐีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้สองนะครับ ไตรมาสนะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับ นะครับ ก็กติกาก็คือนะครับ เข้าไป ในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ส่ง ชื่อเบอร์โทรนะครับ เข้าไปใน inbox เพจนะครับ อย่าส่งในหน้า YouTube นะครับ เพราะว่า เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะครับ เข้าไปในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ส่ง ใน Inbox นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ นำมาจับ รายชื่อผู้โชคดีนะครับ ในวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ แล้วก็จะนำคลิปที่จับรายชื่อผู้โชคดีนะครับ เอามาลงโพสต์ในหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วผมก็จะจัดส่ง ของรางวัลไปให้นะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ เล่าเรื่องเกี่ยวกับการประกวดพระเครื่องนะครับ แล้วก็มีของรางวัลมา ให้กับท่านสมาชิกนะครับ ที่ติดตามและรับชม สำหรับเพจ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็ขอให้ คนที่ได้ร่วมสนุกทำตามกติกานะครับ ที่แจ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว ผู้โชคดีก็จะได้รับพระไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เพจ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตาม ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ